ชีวิตพี่อย่างพี่ขอความรักดีๆสักครั้งหนึ่งขอคนหนึ่งที่มันจริงใจไม่เจ้าชู้อะ นี่จะเป็นรายการแรกที่เอพูดไม่เคยบอกใครเพราะด้วยความที่เรามีมงกุฎเราเป็นนางสาวไทยเราไม่มีนางสาวไทยคนไหนเป็นแบบพี่ แต่ก่อนสังคมไม่เปิดรับตัวเองและเพื่อนดาราทุกคนอะแซวพี่มาป่ะแหนมไปย่นมั่งล่ะอีปากโฮโตคืนประวานเกยตื้นเขาพูดนะเว้ยแต่เราเจ็บนะ
หลังจากนี้ไปฉันคงจะไม่ได้ทำอะไรหลายอย่างในวงการแบบที่ฉันคิดจะได้ทำละ
พี่ไม่ขึ้นเวทีนางสาวไทยเลย
ไม่กล้า แปลกเนอะเราอยู่ในวงการมาเราไม่เคยได้มีโอกาสคุยกันเลยเนาะ
ใช่
มันไม่เคยได้โคจรมาเจอกันเลยอะดังนั้นในเมื่อมาเจอกันแล้ววันนี้วู้ดดี้อยากถามว่าที่หนักสุดในรอบ 6-7 ปีที่ผ่านมาเล่าให้วู้ดดี้ฟังได้ไหม
นี่จะเป็นรายการแรกที่เอพูดเป็นรายการแรกที่พูดกับวู้ดดี้เพราะว่าพี่อยากออกรายการน้องวู้ดดี้มานานแล้วแล้วพี่ก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใครถ้าใครดูพี่จริงๆอ่ะ
ครับ
พี่เป็นดี้ตั้งแต่เด็กพี่ไม่เคยชอบผู้ชายมาก่อนตั้งแต่ประถม พี่ไม่เคยมีแฟนผู้ชายมาก่อนพี่เพิ่งมีแฟนผู้ชายคนแรกเพราะเนื่องจากเป็นนางสาวไทยแล้ว สังคมณวันนั้นที่พี่มีแฟนเป็นทอม พี่เป็นนางสาวไทยแล้ว และแฟนทอมพี่คนนี้คบกับพี่ตั้งแต่มัธยมตั้งแต่ประถมมัธยมหนึ่งเอาถึงมัธยมหนึ่งจนมัธยมหกปี พี่ได้นางสาวไทยปีหนึ่งก็เท่ากับ7 ปี แล้วพอเป็นปั๊บข่าวออกว่าพี่ตีฉิงตีฉาบแล้วทุกอย่างประเดประดังมาที่พี่ แล้วให้พี่เลิกและให้พี่ใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงที่มีแฟนผู้ชาย ซึ่งพี่งงมาก ทำไมอะ แต่ก่อนสังคมไม่เปิดรับตัวเอง
ไม่มีใครรับได้ว่าพี่เป็น
เป็นดี้
แล้วยังไงตอนนั้นต้องเลิกไหม
ก็ต้องเลิก
แต่ก็ไม่อยากเลิก
ไม่อยากเลิก
แล้วคุยกันยังไง
ร้องไห้ทุกวันพี่ผูกพันกันมากน้องเป็นคนที่ดีมากๆแล้วก็ดูแลพี่มาตลอดพี่อยู่ด้วยกันมานานมากพอเป็นนางสาวก็ต้องเฟดตัวเองออกมาทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกันนะทุกวันนี้พี่ยังคุยกับน้องอยู่
ครับ
ว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หลังจากนั้นมา
ก็เริ่มคบผู้ชาย
ก็โดนหลอกเลย
โดนหลอก
โดนผู้ชายหลอกหลังจากคบผู้ชายคนแรกที่ ไม่เคยมีอะไรกับเขาแล้วก็มามีตอนอายุ28 29อ่ะ ครั้งแรกไม่รู้จักเลยว่าของผู้ชายคืออะไรไม่รู้จักชีวิตนี้รู้จักแต่ทอม อยู่กับแบบอย่างเงี้ยตลอด แล้วโดนหลอกโดนผู้ชายหลอกหลอกทั้งเงินหลอกทั้งทุกอย่างคบมาประมาณ5 ปี หลอกทุกอย่างแล้วพี่ก็เลยหยุดเสร็จพี่ก็กลับมาคบทอมเหมือนเดิม โดยที่คนในวงการบันเทิงไม่มีใครรู้เรื่องพี่เลย
อันนี้ก็ไม่ได้บอกใคร
แต่มีข่าวออก
ในวัย30กว่าก็มาคบผู้หญิงใหม่
ใช่ค่ะ
เป็นไปได้ไหมวันนี้พี่เอก็คือ LGBTQ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
ว่าไม่จำกัดเพศและไม่ต้องนิยามว่าฉันต้องเป็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ คือจริงๆอ่ะเป็นมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยบอกใครเพราะด้วยความที่เรามีมงกุฎ เราเป็นนางสาวไทยเราไม่มีนางสาวไทยคนไหนเป็นแบบพี่ นั้นพี่ไม่อยากแหกกฎหรือไม่อยากแบบเนี่ยเป็นรายการแรกที่เราพูดเรื่องจริงให้ฟังจริงๆเอ๊ะไม่ได้จำกัดเพศอะไรเลยความรักมันสวยงามทุกอย่าง
ใช่
ผู้หญิงเนี่ยเวลาอยู่ด้วยค่ะเขาอบอุ่นแต่เขาขี้หึงแต่เขาดีนะเขาไม่ทำให้เราเจ็บใจเขาไม่เจ้าชู้ผู้ชายอบอุ่นไหมอบอุ่นแต่ผู้ชายบางคนนะพูดก่อนเดี๋ยวบางคนก็ดูอยู่บอกว่าผู้ชายไม่ได้ทุกคนผู้ชายบางคนเจ้าชู้การเจ้าชู้เนี่ยทำให้ผู้หญิงเจ็บผู้หญิงที่แบบรักเดียวใจเดียวอย่างพี่อ่ะ พี่อยากเจอคนที่จริงใจ
ครับ
พี่อยากเจอคนที่แบบพี่ไม่ต้องการคนรวยพี่ไม่ต้องการคนพี่ต้องการคนทำงานกับพี่คนที่จริงใจแล้วสร้างอนาคตไปด้วยกันขยันทำงานสร้างไปด้วยกันจับมือแล้วก็อย่าทิ้งกันคืออยากให้อยู่จนลมหายใจสุดท้ายแล้วยังแบบ
อืม
ดูหนังหลายเรื่องแล้วที่เขาเข็นรถไปด้วยกันแบบรถเข็นแล้วแบบอยู่ด้วยกันตายายอย่างเงี้ยคืออยากเป็นอย่างนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตามขอให้คุณรักจริงๆอ่ะฉันไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณเลยชีวิตพี่อย่างพี่ขอความรักดีๆสักครั้งหนึ่ง ขอคนหนึ่งที่มันจริงใจที่มันแบบว่า ไม่เจ้าชู้อ่ะ
อืม
บอกไม่ถูกอ่ะเป็นคนรักใครเรารักจริงนะรักมากอ่ะ
อืมรู้เลย พี่เกิดมาเพื่อรักคนเลยแหละ
ใช่ เป็นผู้ให้จริงๆนะ
อยากเจอสักคนหนึ่งที่รักฉันจริง
ใช่ ใครสักคนก็ได้ที่เป็นคนดีอะค่ะที่คิดว่าแบบอย่าโกหกเราอะ
ๆอืม
ใช่ป่ะ ใครสักคนก็ได้ที่สร้างฝันแล้วไปด้วยกันได้อะ
อืม
แล้วเห็นเรามีค่า ขอโทษไม่อยากร้องไห้เดี๋ยวจะว่าแบบดราม่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มัน
พี่ต้องได้เจอแน่นอนพี่ต้องคู่ควรกับคนที่ต้องรักพี่แน่นอน แต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องโสดไปก่อนนะผมว่า
ใช่ตอนนี้ก็คือโสดตอนนี้ถามว่า
ใช่ไหมเอาตัวเองก่อนวันนี้เอาความสุขของตัวฉันเอง
ใช่ อยากโสด สักพักใหญ่ๆเลยอะค่ะคือเอาจริงๆอะมันไม่ได้อยากร้องไห้แต่ตอนมันอยู่ข้างในความรู้สึกมันคือแบบ
ได้พี่
พี่อะเป็นคนเต็มร้อยกับแฟนมากเต็มร้อยกับคนที่พี่รักทุกคน แต่พี่ไม่เข้าใจแล้วว่าท้ายสุดนี่พี่ก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงเลวร้ายอะไรมากนะแต่ท้ายสุดอะทำไมต้องเจ้าชู้กันอะทำไมรักเดียวใจเดียวก็ไม่เป็นหรอ
อืม
ผู้หญิงมันก็เหมือนกันทั้งนั้นอะทำไมความรู้สึกมันคือนอกบ้านมันอร่อยเหรอนอกบ้านมันตื่นเต้นเหรอหรือยังไง ไม่เข้าใจอะเจออย่างเงี้ยทั้งชีวิตเลยอะพี่ถึงได้คบทอมไง
อืม
เพราะเขาเจ้าไม่เจ้าชู้เลยเขารักเราจริงๆแต่เขาแค่แบบขี้หวงขี้หึงมันเลยทำให้เราทำงานยากแค่นั้นเองอย่างอื่นไม่ได้มีอะไรเลยนะ
อืม
พี่ก็เลยบอกตอนเนี้ยเอาตรงๆอะพี่เลิกกับแฟนเก่าไปเนี่ยทอมจีบพี่เยอะมากเยอะจริงๆแล้วก็ผู้หญิงเป็นแบบ สวยๆก็จีบพี่เยอะมากแล้วก็ผู้ชายก็เยอะมากแต่พี่บอกตรงๆว่าตอนนี้ยังไม่พร้อม จะเปิดใจนับหนึ่งกับใครเพราะว่าอายุเยอะแล้วอะ55แล้ว ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะไปพร้อมไอ้จริงๆคุณต้องรอไอ้ให้ได้แล้วคุณต้องทำให้แบบ
อืม
ช่วยทำงานอะสร้างกันสร้างอนาคตกันแล้วก็ ลุยไปด้วยกันแล้วขอคนจริงใจอะแค่นั้นเองไม่ได้
อืม
ต้องการอะไรจากใครเลยจริงๆนะเพราะคนเราท้ายสุดแล้วอะต่อให้รวยแค่ไหนล้นฟ้าท้ายสุดเวลาที่แบบ
อืม
เราอยู่ในโรงอะแล้วก็เอาเงินเอาทองไปไม่ได้มันคือความดีมันน่าจะอยู่กับเราตลอดไปจะบอกว่าเป็นคนที่แบบ ทุ่มเทกับแฟนมากแล้วเป็นอะไรไม่รู้อาถรรพ์6 ปี 7 ปีอาถรรพ์เลิกกับแฟนทุกครั้งไม่เคยมีใครพ้น7 ปีสักคนเดียว
อืม
สักคนเดียวจริงๆนะ เราก็แปลกใจนี่เรานับเลยนะของที่คบแฟนเก่ามัน6 ปีนะยังคิดในใจแล้วว่าแบบเฮ้ยจะรอดไหมวะแล้วก็ไม่รอดจริงอ่ะคนที่เคยคบกับเราเขาก็รักเรานะ
ครับ
อย่างคนที่เลิกไปเขาก็เคยรักเราเคยอยู่กับเรามา
ครับ
6-7 ปีแต่ด้วยวัยของเขาอะพอเขาเข้าปีที่6อะ เขาเริ่มสนุกกับการเที่ยวสนุกกับผู้หญิงของเขาผู้หญิงกลางคืนมันก็เลยทำให้เราต้องเฟดออกไป
ครับ ครับ
เขาก็ง้อพี่นะไม่ใช่ไม่ง้อ
แต่พี่ก็ไม่โอเค จบละ
พี่จบแล้ว
ทำไมถึงชอบเด็กอ่ะ
ไม่รู้เราเป็นคนสนุกอะพี่เป็นคนอาจจะเป็นคนที่แบบดูอายุเยอะนะแต่พี่เราอยู่กับเพื่อนหรือกับเด็กอะพี่จะขี้อ้อนพี่จะเหมือนเด็กอะพี่เหมือนวิญญาณเด็กเข้าสิงอะชอบเล่นกับเด็กเลยแล้วก็ตั้งแต่เล็กจนโตก็คือชอบคนอายุน้อยกว่าอยู่แล้ว
เออ เออ อืม
เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วแต่อันนี้คือเด็กสุด
เออ เออ
แต่มันก็มีแกลบความต่างว่าถ้ามันเด็กสุดต้องทำใจว่าวันหนึ่งเด็กคนเนี้ยคำว่าเด็กของเขาอะพอเขาเริ่มเรียนรู้ที่จะโตขึ้นมานิดนึงอะ เขามีสังคมหรือเราพาเขาเข้าสังคม spoil มากๆเนี่ยวันหนึ่งอ่ะเขาจะต้องไปที่อื่นแน่ๆคือคิดไว้แล้วเพราะว่าเรามีเพื่อนเกย์เยอะเนาะเพื่อนสาวเยอะเพื่อนก็จะสอนเราว่าเอเราอายุขนาดนี้มันไม่มีความรักที่แบบเด็กจะมาจริงจังกับเราที่อายุมากขนาดนี้เราบอกเราเข้าใจเพราะวันหนึ่งเด็กก็ต้องอยากมีครอบครัวซึ่งพี่เอมีครอบครัวให้ไม่ได้เพราะว่าพี่เอ
อืม อืม
menopause แล้วประจำเดือนหมด
ครับ
พี่มีลูกเขาไม่ได้ดังนั้นถ้าน้องอยากมีลูกก็คือน้องจะต้องไปแต่งงานคนอื่นแล้วก็ไม่มีครอบครัวของเขา
อืมแต่บางทีที่เป็นเด็กมากเนี่ยความคิดมันก็อาจจะไม่เหมือนเราที่เป็นผู้ใหญ่
ถูก
ตรงเนี้ย balance ยังไงเพราะว่าของพี่นี่มันไม่ใช่ต่างกัน5 หรือ 10 ปีไงนี่มันต่างกัน20
31 ปี
31 ปี ทำยังไงอะ
ด้วยน้องอายุน้อยกว่าแล้วเราอายุมากกว่าเราก็เอาประสบการณ์ของเรามาสอนน้องว่าแบบเราเข้าใจวัยเด็กอ่ะเขาต้องเที่ยวเขาต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่แบบมันหนักสุดอ่ะหนักสุดจริงๆคือพยายามสอนน้องเราก็เป็นทั้งแม่เขานะเป็นทั้งเมียเขานะเป็นทั้งเพื่อนเขาพี่เขาเป็นครูเขาด้วยเป็นทุกอย่างสอนเขาหมด พอหนักๆเข้าอยู่กันไป6 ปีแรกๆก็ดีหรอกมันจะแปลกอย่างนะผู้หญิงอ่ะพอเวลาคบใครอ่ะมันจะค่อยๆรักมากขึ้นนะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายจะค่อยๆถอยลง
ครับ
แปลกนะแต่จุดหนึ่งที่ทำให้คนอย่างพี่เป็นผู้หญิงที่แบบแกร่งมากผู้หญิงที่ทนสุดๆเนี่ย มันต้องไปอ่ะวู้ดดี้มันคือมันไม่ไหวจริงๆอ่ะคนบูลลี่เราอ่ะเขาพูดว่าแบบแหมตอนรักกันหวานชื่นออกทีวีจีจ๋าจ้าจ๋าอะไรเงี้ยเอ้าก็คนรักกันไม่ให้หวานชื่นออกทีวีให้ทำอะไรวะถูกปะ
อืมอืมอืม
คนรักกันมันก็ต้องหวานหวานออกทีวีคนเลิกกันก็เลิกกันไงไอ้คนไม่เข้าใจบางคนก็แบบเอามาด่าแล้วเนาะมาซ้ำเติมบางทีเหมือนไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มันอะจริงคือฟังแล้วแบบอะไรของมึงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรารู้สึกแบบโอ้โหบางทีมันแค้นอะบางทีแบบว่าหาว่าเราบ้าหยุดมีแฟนผู้ชายไม่ได้มันต้องกินเด็กอะไรเงี้ยมันก็คือความชอบส่วนตัวของเราปะ
อืม
ถูกปะความรักมันเรื่องของคนสองคนว่าจะรักเพศไหนก็ตามมันเรื่องของคนสองคนซึ่งคนนอกไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจอย่ามาสารแนจริงแล้วสารแนแล้วก็ไปไม่รอดคือแบบตัวมันก็ยังเอาไม่รอดอะไรเงี้ยแล้วความรู้สึกพี่อะ มันรู้สึกแย่คือฉันก็รู้สึกฉันก็คือเลิกกับแฟนอยู่แล้วฉันก็ช้ำพอแล้วจะซ้ำเพื่อถูกไหมถ้าซ้ำไปแล้วเนี่ยถามจริงว่าพี่สนใจไหมพี่ไม่ได้สนใจหรอกนะแต่ความรู้สึกคืออยากแบบ ฟ้องพวกมันอะและให้พวกมันอะจ่ายฉันด้วยเงินอะจริง
อืม
พี่เป็นคนอย่างนี้เลยนะต่อให้กราบเท้าพี่นะพี่ก็ไม่สนใจด้วย
ว่า Woody ดูคลิปหนึ่งเมื่อไม่นานมาเนี้ยแล้ว Woody ก็เห็นว่าพี่เอยืนอยู่กับช่างปะ ที่เป็นภาพ before อะตอนอ้วนอะคือยืนทำอะไรอยู่นะตอนนั้น
ยืนอยู่กับช่างแล้วช่างทัก
เออ
คือพี่อยากจะเชื่อจากอะไรปะเชื่อจากคนในวงการเพราะคนในวงการเห็นพี่บ่อย
เออ
พอเห็นเสร็จปั๊บเขาเคยเห็นพี่อ้วนมาตลอดพอเขาเจอพี่ปั๊บทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยแกผอมลงได้ไงแกทำไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะทักนี้หมดเลย
เออ แต่ภาพ before อ่ะผมเข้าใจว่า retouch
อันไหน
ที่ภาพอ้วนล่ะ
ไม่รีทัชของจริง
ตอนที่ถ่ายฮันนี่คิวใช่ปะผมอ่ะเข้าใจว่าเขาอ่ะไปขยายภาพอ้วน
โนอ้วนจริงๆเพราะว่ามันจะมีวิดีโอให้เห็นปะวิดีโอมันไม่มีการ
ใช่ก็เลยเพิ่งแบบตกใจไงว่าแบบ
retouch ได้อยู่แล้ววิดีโอที่เปิดพุง
ผมเข้าใจว่า retouch ให้อ้วน
แล้วพี่ก็ไม่กล้ากินนะอาหารแบบเสริมลดน้ำหนักอะไรเลยไม่กล้ากินอีกเลยนะ
เพราะกลัว
กลัวเพราะเคยโดนเคยเป็นกับตัวเอง
เออ แล้วเราไปถึงกล้ากับตัวเนี้ย
ยังไม่กล้าก่อนให้ไอ้เจ้าน้ำผึ้งเล่าก่อนพอเล่าเสร็จปั๊บกลับมาบ้านนั่งมองสักครู่หนึ่งลองเม็ดเดียวก่อน
ยังไม่กล้า ฮันนี่คิวเนี่ยนะ
ใช่ลองเม็ดเดียวกลางคืนเขาให้ลองตอนเช้าก่อนอาหารลองกลางคืนนั้นเลย
เออ ครับ
เม็ดหนึ่งกินเสร็จแล้วก็นั่งจับเวลาเลยนะใจสั่นไหม หายใจหายใจแล้วก็แบบว่านอยอ่ะหายใจไหมอุ้ยไม่เป็นไรบ้านหมุนไหมเฮ้ยไม่เป็นไรเฮ้ยแบบลุกขึ้นโอเคโอเค
มันช่วยยังไงมันช่วยยังไง
คือมันช่วยเกี่ยวกับควบคุมน้ำหนักไงครั้งแรกอ่ะพี่ต้องดู
ครับ
ingredient ก่อนพี่ก็ดูเฮ้ยมันทำจากอะไรวะไอ้พึ่งบอกว่าทำจากผง sea buckthorn ทำจากสาหร่ายสีน้ำตาลทำจากกาแฟไม่คั่วอย่างเงี้ยกาแฟเม็ดแล้วก็มีตะบองเพชรส้มแขก
ครับ
คือทุกอย่างมันธรรมชาติหมดอ่ะ10 ชนิดเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะเว้ยมันแบบไม่เป็นไรเลยและสิ่งสำคัญของพี่คือพี่ลองกินก่อนวันแรกโอเคไม่วูบไม่อะไรเลยวันที่2เอาละเริ่มกินตอนเช้าเอ้ยโอเคนะไม่อยากน้ำไม่คอแห้งวันที่3ที่4เริ่ม2 เม็ดเริ่มมาเรื่อยๆตัวเองใช่ป่ะไม่ถึง2 อาทิตย์พี่ลงไป4 โลอ่ะแค่2 อาทิตย์อ่ะ
หมายถึงว่ามันทำให้ไม่อยากกินเยอะหรือว่า
ไม่มันทำให้มันเหมือนว่าพี่ต้องคุมตัวเองด้วยนะพี่หลัง6 โมงเย็นพี่ต้องมีวินัย
ครับ
พี่ไม่กินแป้ง
เออ
พี่ไม่กินของทอดทั้งที่เป็นคนตะกะมากชอบกินของทอดชอบกินแป้งชอบกินบนที่นอนชอบกิน snack ชอบกินช็อกโกแลตพี่เปลี่ยนหมดเลยเป็นพฤติกรรมแล้วก็พอเราเริ่มลดได้ใช่ไหมมันคือแบบมัน
เออ
burn ไขมันอะตัวเองมันรู้สึกว่าแบบมันมีพริกใช่ป่ะ
อืม
มันมีพริกมันมีอะไรมันก็คือข้างในอะมันก็จะสลายไขมัน
มันก็คือช่วย burn
ถูกต้อง
มันควบคู่ไปกับการที่เราคุมตัวเองด้วย
ถูกต้องแต่ทุกคนพูดเลยว่าผู้หญิงวัย55มันลดยาก
ครับ
ผู้หญิงวัย55 15มันจะลดยากวูดี้มันจะแบบว่ามัน burn ยากมันเผาผลาญยากมากในขณะที่พี่ไปเลี้ยงรุ่นกับเพื่อนเพื่อนพี่อวบอ้วนทุกคนผมบางกันไปหมดแล้วแล้วก็ผิวพรรณไม่อย่างพี่เลยนะ พี่กลับทานฮันนี่คิวแล้วชอบตรงไหนตัวเองดูผิวพี่ดิผิว 55นะ
เป็นประกายมากพี่
นี่คือผิวจริงๆคือไม่ได้พี่เป็นคนไม่เคยฉีดผิวนะ
ครับ
ไม่เคยฉีดผิวไม่เคยศัลยกรรมไม่เคยฉีดหน้าไม่เคยอะไรแบบว่าเรากลัวเข็มจนในที่สุดแบบพอมันทานแล้วมันแบบมันดีกับตัวเองอะ
อืม
พี่ก็เลยมาคุยกับเจ้าของคุยกับคุณบิ๊กบอกว่ามันโอเคสำหรับพี่สำหรับผู้หญิงในวัยอย่างพี่มันไม่ใจสั่นไม่บ้านหมุนไม่ถ่ายท้องเลือดเรี่ยราดไม่ปวดบิด
อืม
ไม่ปากแห้ง ไม่ตาแห้งแล้วก็ไม่หน้าโทรมเฮ้ยมันโอเคกับพี่มากเลยดังนั้นถ้ามันโอเคกับพี่อ่ะมันก็ต้องโอเคกับคนอื่นพี่ก็เลยลองให้คนรอบข้างกินก็ทดลอง
อืม แล้วให้ใครบ้าง
ก็ให้เพื่อนมั่งให้พี่สาว แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนสนิทเยอะอะค่ะทาน
ครับ
ก็ลงหมดทุกคน
อืม
จนทุกวันนี้ก็คือตอบโจทย์พี่ก็เลยมาเป็นแบบมัน brand ambassador เขาเลยแล้วในสุดก็เป็นเหมือนกับเป็น
เออ
dealer ด้วย
ครับ
พี่ก็ช่วยเขาไลฟ์สดขายด้วยเพราะว่ามันตอบโจทย์เรา
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ไปไหนคนไม่เรียกพี่เอแล้วอุ้ยฮันนี่คิวนะหุ่นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่เหมือนได้ชีวิตใหม่นะ
สรุปแล้วใช้เวลากี่เดือนเนี่ยที่ลดไปเนี่ย4 เดือนลดไปกี่โล
ตอนนี้22แล้ว
ว้าวโอ้โหเยอะมากเลย
ใช่ happy มากเลยเอวจาก36หรือ38อะเอวจาก38สิเนาะเอวจาก38ใส่กางเกงแบบ X 3 XXL กางเกงทุกตัวใส่ 3XL เสื้อผ้าใส่ 3XXL 3 และ XXL อีกนะคิดดูสิเหมือนคุมตู้เย็นอะหลังจากนั้นก็ลดลงมาเมื่อ2เดือนก่อนลดลงไปใส่ไซส์
อืม
L ก่อน เอวเหลือ32แล้วมาวันเนี้ยที่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปวัดกันเมื่อกี้นี้ก็เหลือประมาณ27 28
คนอาจจะเข้าใจผิดไงว่าพี่ลดเองและตอนจบฮันนี่คิวก็มาสวม เป็นเหมือนกับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยพี่ในการลด
no no พี่ไม่เคยลดเองได้เลยเพราะว่าพี่อายุเยอะแล้ว
เพราะหลายคนเขาก็ทำแบบนั้นไงเหมือนเขาลดเองแล้วพอเสร็จปุ๊บก็จะมีพรีเซนเตอร์สินค้า
อืม อืม
ที่จริงๆก็ไม่ได้ใช้แหละแต่ของพี่เนี่ยตั้งแต่วันแรกเลย
อืม ใช่ อันนี้บอกก่อนคุณผู้ชมทั้งประเทศไทยจะรู้นิสัยพี่เป็นคนตรงมาก ถ้าอะไรที่ไม่ได้กินเข้าไป อะไรที่ไม่ทำให้ลดจริงพี่จะไม่พูด เพราะเวลาคนเขาว่าเขาไม่ได้ว่าฮันนี่คิวเขาว่าชุติมาโกหก
อืม
ดังนั้นเนี่ยการที่พี่อยู่วงการได้นานเป็นเพราะพี่เป็นคนตรงมาก
เออ
กินคือกิน ไม่กินคือไม่กิน ต่อให้แบบถ้ากินแล้วไม่ดีกับตัวเอง ก็เท่ากับไม่ดีกับคนอื่นด้วย ต่อให้จ้างพี่หลายล้านพี่ก็ไม่เอา พี่ไม่สนใจเลยนะ เพราะว่าพี่สามารถทำอย่างอื่นได้มากกว่า ดังนั้นเนี่ยตัวนี้มันตอบโจทย์พี่ตั้งแต่2อาทิตย์แรกที่มันตอบโจทย์ พี่ชั่งน้ำหนักทุกวันแล้วพี่ record ทุกวัน record ทุกวันเพราะไม่เชื่อ
อืม
แล้ววันนี้เชื่อ เพราะ record ทุกวันกระทั่งถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปทำคอนเทนต์เอง ชั่งน้ำหนักทุกอย่างทำเพราะอยากจะรู้ว่าผู้หญิง55มันลดได้หรือเปล่า จริงๆเพราะว่าทุกคนพูดเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วที่เราจะลดอ่ะคือไม่อยากให้ผู้หญิงที่แบบดูอยู่ตอนนี้อายุ40 50 60แล้วปล่อยตัวจริงนะเราอยากให้เขาเรียกมนุษย์ป้าหรืออีแก่ไม่เอานะจริงเราลุกขึ้นมาปฏิวัติแล้วเดี๋ยวนี้พี่ภูมิใจมากถ้าไม่แต่งชุดอย่างนี้พี่สามารถใส่ขาสั้นได้พี่ใส่ขาสั้นเสร็จเสื้อกล้ามได้แล้วพี่สามารถแบบแต่งชุดที่แบบตัวเองไม่เคยใส่ได้เลยตลอด10กว่าปีที่ผ่านมา
อืม
แล้วฝันว่าจะใส่ได้แล้วมันใส่ได้อะ
อืม
แล้วไม่อยากอ้วนอีกแล้วอะ
ครับความมั่นใจกลับคืนมาแล้วใช่ไหม
มาก
อันนี้สำคัญ
สำคัญมาก
เพราะก่อนหน้านี้มันหายไปหลายปีเลยใช่ไหม
10 กว่าปี
โอ้โหพี่10 กว่าปีในการที่เราไม่กล้าออกมาเผชิญกับตัวเราเองนะ
ใช่ จริง แล้วข้อสำคัญเมื่อก่อนแบบเวลามีแฟนอะแฟนชอบเรียกเราแบบว่า หุยอ้วนมากเลยอะ ปลาพยูนเมื่อก่อนมันจะมีเพลงปลาวาฬเกยตื้นนะ
ครับ
เรียกเราปลาวาฬบ้างแบบเวลาไปต่างจังหวัดหรือไปทะเลอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแซวเราว่าเฮ้ยไม่ต้องเอาห่วงยางมาหรอกเกาะไอเอก็ลอยเป็นทุ่นน้ำอะไรเงี้ยเขาพูดนะเว้ยแต่เราเจ็บนะเราจุกนะความรู้สึกแล้วทุกครั้งที่ไปเดินก็คือเจอแฟนคลับทั่วประเทศไทยแฟนคลับจะแซวจะพูดคำว่าพี่เอ ลดหุ่นเหอะหน้านี่สวยมากเลยแต่หุ่นมันไม่ได้อะพี่เอเป็นนางสาวไทยพี่เอต้องรักษามงกุฎตัวเองไว้แบบอดีตนางสาวไทยพี่เอจะปล่อยตัวเองให้อ้วนเพลงนี้ไม่ได้แล้วเพื่อนดาราทุกคนอะแซวพี่มาป่ะอีตู้เย็น 5.5 คิวมาแล้วพวกเราตู้เย็นมาแล้วคือมองเราเป็นตู้เย็นอะแบบตรงหมดแหนมไปย่นมั่งล่ะชอบเรียกเราว่าอีปากโฮโต้คืนประวานเกยตื้นอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนดาราจะแซวกันแต่เราอะจุกนะแต่เราก็ไม่เป็นไรเราเข้าใจเราเป็นคนสนุกนะพี่ก็เข้าใจแต่พอตอนที่เจ็บที่สุดคือไปซื้อเสื้อผ้า
อืม อืม
พี่ไปซื้อเสื้อผ้าที่ห้างอะ
ครับ
ชั้นปกติพี่ซื้อชั้น2ของคุณเอชั้นเนี้ยมีแต่คนใส่ไซส์ S กับ M คุณเอต้องไปซื้อชั้น3ชั้น4เป็นชุดบิ๊กมาม่าหรือชุดคลุมท้องตัวเอง เศร้ามากเลยอ่ะ
เศร้ามากเลย
เฮ้ยแต่ชุดคลุมท้องจริงนะพี่ใส่แต่เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆอ่ะ
อืม
แล้วแบบพี่ก็คลุมร่างตัวเองอย่างเงี้ยเป็นแบบเหมือนผ้าคลุมตู้เย็นแบบเนี้ยมาประมาณ10 กว่าปีนะ
แปลว่าตอนนั้นก็เลยคิดเลยว่าหลังจากนี้ไปฉันคงจะไม่ได้ทำอะไรหลายอย่างในวงการแบบที่ฉันคิดจะได้ทำละ
พี่ไม่ขึ้นเวทีนางสาวไทยเลย
ไม่กล้า มีงานแต่ไม่กล้าไป
เขาให้ไปทุกปีแหละแต่ไม่ไป ขึ้นได้ยังไงตัวเอง
แล้วพี่ก็บอกเขาว่า
พี่เหมือนโอ่งมังกรขึ้นไปอ่ะใช่ป่ะ
พี่ก็บอกเขาว่า
ไม่ว่างยังแบบช่วงนี้ไม่ถนัดแบบยังแบบให้น้องๆขึ้นเถอะอะไรเงี้ยปกติถ้าน้องวู้ดดี้ได้ดูพี่เอพี่เอจะขึ้นเกือบทุกปีไปช่วยเขามอบตำแหน่งไปนู่นนี่
อ๋อ เออ เออ ใช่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 
ระยะหลังประมาณ10น่าจะ10หลายปีอะ15 ปี up อะพี่ไม่ขึ้นเลยอะ
อืม
ตัวเองนางสาวไทยรุ่นใหม่สูง170 up แล้วตัวเท่ามด แล้วพี่สูง165แล้วแถมตันอีก
อืม
มันก็กลายเป็นแบบ1 0 1 0 1 0ทั้งนั้นเลยอะมันก็น่าเกลียดไงมันเหมือนเราไปฆ่าตัวเองบนเวทีอะ
เออ เออ
ถูกป่ะเราก็มีมงเหมือนกันนะเราก็เป็นอดีตนางสาวไทยถูกป่ะเราเป็นรุ่นพี่นะรุ่นพี่ก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้รุ่นน้องถ้า อวบอ้วนแล้วชุดไม่มีไซส์ด้วย
อืม
ไม่มีไซส์ใส่ ก็คืออย่าขึ้นดีกว่าไปฆ่าตัวเอง
แล้วตอนนี้สิเป็นยังไงล่ะ
happy มาก
คนชมว่ายังไงบ้าง
ชอบมากเลยเดี๋ยวนี้เขาก็ชมว่าพี่เอสวยจริงๆนะแบบดูฮันนี่คิวเขาก็ดูเราในออนไลน์เยอะมากนึกว่าเขาก็นึกว่า retouch บ้างนึกว่าอะไรบ้างอย่างเงี้ยเขาก็นึกว่าอย่างนั้นเต็มไปหมดเลยค่ะเสร็จปรากฏว่าเรากลายเป็นว่าแบบ เราลดได้จริงๆเราลงไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามี
ครับ
LS แล้วเรามีอะไรอย่างเงี้ยเป็นของตัวเองเงี้ย
อืม
ก็คือภูมิใจไปไหนก็บอกว่าผอมลงนะแบบว่าดูดีขึ้นแล้วก็ดูเด็ก
เออ
ส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าแบบพอผอมลงเลิกกับแฟนแล้วมันดูสวยขึ้นนี่ดูดี
เออทุกอย่างทุกอย่างไปในทางที่ดีขึ้นในปีนี้
ดีขึ้นมากๆ
2022ถือว่าเป็นปีที่ดีของคุณ
คือที่ลดเนี่ยอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิง ที่ในวัย50 อัพอ่ะ หันมาดูแลตัวเองเพราะถ้าวูดดี้รู้ไหมว่าถ้าเราปล่อยตัวให้อ้วนนะคุณผู้ชม มันจะมีโรคภัยไข้เจ็บตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเข่าเสื่อมน้ำหนักมันเยอะมันรับพี่เดินกบแกบกบแกบแล้วเมื่อก่อนเนี้ยแล้วก็ทำด้วยตามน้ำหนักด้วยเรื่องสุ่มเสี่ยงเบาหวาน
ครับ
สุ่มเสี่ยงเบาหวานความดันแล้วก็โรคหัวใจมันจะตามมาเป็นแพ็กเกจสำหรับผู้หญิงอวบอ้วนนะคะผู้ชายก็ทานได้ผู้ชายก็จะลดหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าแบบ อยากสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงในวัยนี้ขึ้นมาสู้อ่ะแล้วพี่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงวัยอื่นๆด้วยที่เขาอวบอ้วนว่าแต่เมื่อพี่เอทำได้ทำได้ตอนนี้กลายว่าไปไหนคนเรียกพี่เอแบบพี่เอผอมจริงว่ะแบบขอซื้อพี่เอพกไว้หลังรถขายเลยนะ
พี่เอมีโปรโมชั่นไหมวันนี้มากับวู้ดดี้
ได้ค่ะโปรโมชั่นวันนี้นะคะมากับน้องวู้ดดี้วันนี้โปรโมชั่นพิเศษคุณผู้ชมค่ะปกติแล้วเนี่ย3กล่องราคา 2,070 บาทนะคะวันนี้คุณผู้ชม ที่ดูรายการน้องวู้ดดี้อยู่นะคะวันนี้3กล่องให้ราคา 1,100 บาทนะคะใครสนใจนะคะส่งฟรีนะคะโทรมาที่ 021116000 หรือเรียกว่า 02 ตอง 16000 นี่เองนะคะหรือ Line แอดต้องมีแอดด้วยนะคะ WM Shop ค่ะ Line at WM Shop หรือ Search Google มาที่ Honey Q นะ Honey Q นะคะอันนี้นะคะรับรองโปรโมชั่นแบบนี้กล่องหนึ่งจะมีอยู่10 เม็ดนะคุณผู้ชมค่ะ10 แคปซูลซึ่งตื่นตอนไหนทานตอนนั้นถ้าเป็นคนกลางวันตื่นตอนเช้าก็ให้ทานก่อนอาหารเช้า1 เม็ดถ้าคุณเป็นคนกลางคืนคุณตื่นบ่ายตื่นเย็นคุณก็ทานก่อนอาหารมื้อแรกของคุณที่คุณตื่น1 เม็ดแค่นั้นเองค่ะ Honey Q กินง่ายสบายด้วยแล้วข้อสำคัญโรงงานได้รับมาตรฐาน GMP นะคะ HACCP มีเลขสารระบบอาหารอย.ถูกต้องหมดพี่เอ search ทุกอย่าง ingredient ทุกอย่างทำจากพวกผง sea buckthorn นะผงน้ำผึ้งนะคะสลายสีน้ำตาลนะคะกาแฟไม่คั่วแล้วก็จะมีพวกเกี่ยวกับตะบองเพชรนะคะพริกนะคะทุกอย่างคือธรรมชาติหมด
ครับ
ดังนั้นมันจะไม่มีโยโย่ไม่มีเอฟเฟกต์กับร่างกายเพราะพี่เอกินมาเดือนนี้เข้าเดือนที่4แล้วในที่สุดน้ำหนักตอนนี้ก็ลงไปทั้งหมด22 กิโล
สุดยอดมาก
ใช่
ผมดีใจที่เราคุยกันในวันนี้นะเพราะถ้าคุยกันเมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะคอนเทนต์อาจจะไม่ได้แน่นขนาดนี้
ใช่
อันนี้ผมได้หมดเลยนะตั้งแต่โตขึ้นมายันชีวิตส่วนตัวยันเรื่องปัญหาที่ถาโถมเข้ามารวมไปถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่น้ำหนักลดไปเยอะมากดีใจมาก
ขอบคุณค่ะ
ที่ได้คุยกันแล้วในที่สุดแล้วขอเป็น
ใช่
กำลังใจให้คุณพี่นะครับเพราะว่าอีกปี2 ปีเนี่ยเอาตัวเราก่อนเติมพลังงานให้กับตัวเราก่อนแล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วคนดีๆจะเข้ามาในชีวิตพี่อย่างแน่นอน นี่เรานั่งคุยกันมาตลอดเลยพี่ยืนให้ดูหุ่นหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นยังโอ้โห
นี่
เอวเป็นเอวเลยนะตอนนี้
ใช่เอวเป็นเอว
ก่อนหน้านี้มันจะประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนั้นไม่มี LS ไม่มีเลยนะคะ
นี่ถ้าเกิดว่าดูภาพ before ก่อนหน้านี้คนจะนึกว่าตัดกระเพาะเนี่ยนะครับนี่
ใช่
อันนี้ฮันนี่คิวล้วนๆเลยนะครับ
ล้วนๆค่ะอันนี้ล้วนๆเลย
ภูมิใจมากแล้วมีอะไรมาฝากผมไหมครับวันนี้
โอ้ยมีสิคะเดี๋ยวเอามาให้
ไหนครับ
นี่ค่ะอ้ายนี่ค่ะ ผู้ชายกินได้ผู้หญิงกินได้นะคะ
ได้ทุกเพศใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะผู้ชายก็จะลดตรงหน้าท้องอะไรเงี้ยได้เลยค่ะฝากไว้ด้วยฮันนี่คิวนะคะอันนี้นะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับพี่เอครับ
ใช่ค่ะ
Honey Q Dietary Supplement นะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ